คนส่วนใหญ่นะคะก็จะบ่นกันว่า โอ๊ยไม่ออกไปสร้างตัวตนบนออนไลน์หรอก โอ๊ยไม่ออกไปสร้าง personal brand บนออนไลน์หรอก เหนื่อยทำไปก็ไม่เห็นจะได้อะไรเลยนะคะ จริงนะคะคำกล่าวนี้จริงนะคะสำหรับคนที่ทำแบบไม่มีเป้าหมายสำหรับคนที่ทำแบบไม่มีจุดยืนสำหรับคนที่ออกมาทำแบบเล่นๆนะคะ แต่สำหรับคนที่เขาจริงจังสำหรับคนที่เขาเอาจริงเอาจัง ตัดสินใจแน่วแน่ว่าถ้าไม่สำเร็จเขาจะไม่ล้มเลิก เขาจะไม่ถอย และเขาจะทำจนกว่าจะสำเร็จนะคะ เหมือนกับในหนังสือเล่มนี้นะคะ Think and Grow Rich คือนโปเลียนฮิลอ่ะจะพูดถึงเรื่องปณิธานนะคะสำคัญมากๆเลยในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือการที่เราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ อย่าเป็นคนเลื่อนลอยไร้ทิศทางนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน เราก็จะไม่รู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร และทำไปสักระยะหนึ่งเราก็จะหมดไฟแล้วเราก็จะไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เอาจริงเอาจังนะคะ เขาก็จะสำเร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเงินในออนไลน์มันเยอะมากๆเลยนะทำแค่ปีเดียวเนี่ยผ่านไปเนี่ยได้เดือนละล้านเลยนะ แต่สำหรับคนที่ออกมาทำแค่ ลองดูก็ได้นะเผื่อว่าจะรวย ลองดูก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่เห็นคนเขาขึ้นมาบนออนไลน์กันเยอะแยะมากมายเลย ลองมาทำดู เผื่อว่าจะประสบความสำเร็จ เผื่อว่าจะดัง เผื่อว่าจะรวย เผื่อว่านะคะ คนประเภทนั้นก็จะตายจากออนไลน์ เพราะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จบนออนไลน์เนี่ย มันแตกต่างจากคนที่ล้มหายตายจากออนไลน์ไปอ่ะ มีอยู่ข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือการยืนระยะนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำไม่มากพอนะคะ เราให้ไม่มากพอ ใครเขาจะมาเชื่อใจเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำนานพอ ใครเขาจะมาเชื่อถือเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำแบบเล่นๆ ทำแบบไม่ต่อเนื่อง ทำแล้วก็หยุดทำ มีอารมณ์แล้วค่อยกลับมาทำ แล้ววันไหนรู้สึกเบื่อ รู้สึกไม่อยากทำ ก็เลิกทำ ถ้าทำในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เดาไม่ยากเลยนะคะ ว่าคุณจะอยู่ในออนไลน์ คุณจะประสบความสำเร็จในออนไลน์ หรือคุณจะตายไปจากออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ตัดสินใจเข้ามาทำนะคะ วางแผนตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ ว่าคุณเนี่ยจะทำเพื่ออะไร ว่าคุณจะขายสินค้าอะไร แล้วคุณอยากจะเห็นตัวเองประสบความสำเร็จแบบไหนนะคะ คุณตั้งเป้าหมาย คุณวางแผน แล้วคุณทำอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดนะคะ เหมือนกับหนังสือเล่มนี้ที่บอกไว้นะคะว่าถ้าปณิธานที่แน่วแน่มากพอนะคะ ไม่ว่าใครจะมาพูดยังไง ไม่ว่าใครจะมาดูถูกยังไง ไม่ว่าใครจะไม่เห็นด้วย ไม่ว่าใครจะหัวเราะเยาะ หรือว่ามีอุปสรรคมากมายในการเดินทางไปจนถึงจุดหมายปลายทางของเราเนี่ย เราก็จะไม่ล้มเลิก เราจะมีปณิธานที่แน่วแน่ในการที่เราจะทำบางสิ่งบางอย่าง ในการที่จะทำให้มันสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ขึ้นมาทำออนไลน์ในยุคนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ มันจะทำยากขึ้น อันนี้ต้องเข้าใจเพราะคนกระโดดเข้ามาทำออนไลน์เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้เป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็รู้หัวใจ รู้หลักการในการทำเพื่อที่จะให้มันประสบความสำเร็จนะคะสำหรับคนที่สนใจสร้าง personal brand บนออนไลน์ อยากจะออกมาสร้างตัวตนบนออนไลน์นะคะ สามารถที่จะทักทายไปที่ LINE แอดนะคะโค้ชเอลิน่าหรือว่าติดตามเพจนี้ไว้ ข้อสงสัยติดตรงไหนนะคะ ยินดีที่จะตอบนะคะ หรือว่าใครอยากจะลงคอร์สออนไลน์ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดที่แอดมินได้เลยนะคะ หรือใครยังไม่พร้อมก็กดติดตามเพจนี้ไว้นะคะ กด See First ไว้เลยสำหรับเทคนิควิธีการดีๆ ในการสร้าง Personal Brand ออกมาสร้างตัวตนบนออนไลน์นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ